ทุกคนคะ อยู่ดีๆมีก็งอนอะไรไม่รู้ค่ะ แล้วนางประชดด้วยการ เอาของเล่นไปเล่นในส้วม <laughs> มีเราออกมาคุยกันก่อน ทุกอย่างมีทางออกเสมอ มีจ๋าเห็นของเล่น เห็นของเล่นไหมอะ มี ทุกอย่างมีทางออกเสมอ นะ อย่าทำอย่างนี้ ได้ไหม เอาของเล่นออกมาก่อน ต่อไปนี้ฉันจะไม่กล้าเล่นกับเธอ ของเล่นหนูอะของเล่นหนูอะเอาเข้าไปทำไมอะหนู เอาค่ะ ไม่ได้จะเล่นค่ะ จะเอาออกมาเก็บค่ะหนูเป็นแมวเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าลูก เย้ย เอาไปเล่นในส้วมไม่ได้ คือถ้าเมื่อกี้เห็นนะ นางไปยืนคาบเงียบๆค่ะ คาบขนอย่างนี้นะคะ แล้วก็เดินมาค่ะ แล้วนางก็เดินเข้าไปค่ะ แล้วมันก็หายเข้าไปเลย เหม็นมากอะขี้เมียโคตรเหม็นเลย จิตใจมีทำด้วยอะไรอะเอาของเล่นไปกกกับขี้ และไอ้ที่เห็นทุกคืนนี่คาบมาให้เราเล่นนี่คือผ่านการกกขี้มีแล้วใช่ไหมจริงปะเนี่ยทำไมมีทำเงี้ยโอ้ยเหม็นมากเลย เหมือนขี้อีมีค่ะ ลงโทษค่ะ เอาเดี๋ยวได้เกิดการเรียนรู้ <laughs> นั่นไงหลักฐานคาตา เอาของเล่นไปเล่นในส้วม มันใช่ที่ไหมคะหนู ดูมีความสุขค่ะ หนูสนุกเหรอคะลูก นั่นค่ะ ไอ้ที่เห็นทางก้านเนี่ย จิ้มขี้หมีมาแล้ว <laughs> แล้วนางก็เข้าไปเล่นนะ ดูมันสนุก อุ้ยสนุกเลย ประตูเปิดปิดได้ด้วยทำไรอะหมี อ่ะหนูไม่ได้ทำอะไรหรออ๋อนี่แม่เข้าใจผิดไปเองใช่ไหม มีบอกมีไม่ได้ทำอะไรค่ะ รู้สึกผิด แล้วไอ้หลักฐานที่คาตาอยู่นั้นคืออะไรคะมีจงอธิบายค่ะ มันคือของเล่น โอ้ยแมวฉัน นั่นมันของเล่นมันเล่นดิ อุ้ยสนุกมากชอบควรจะทำยังไง ข้ามเข้าไปอีกแล้วอ่ะ มันเข้าใจอะไรผิดปะวะ มันเข้าใจว่าส้วมมันเป็นห้องนอนปะคือส้วมอ่ะ เข้าใจปะมันไม่ใช่ห้องนอน ห้องนอนก็มีอยู่เนี่ย เป็นคอนโดอยู่เนี่ย เนี่ยคอนโดมัน อันนั้นน่ะส้วม อันเนี้ยคอนโด มีเข้าใจอะไรผิดอยู่ มีออกมาคุยกัน มีคะ ออกมาค่ะ <laughs> มีการมองผ่านประตูด้วย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน